สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันอาทิตย์นะคะ ใน อี พี นี้เนาะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็ได้นะคะ ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับนะคะโปรโมชั่น การดูดวงส่วนตัวนะคะ ทั้งสามโปรโมชั่นนะคะ ก็คือเป็น แพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบ สาม คำถาม ห้า คำถามนะคะ แล้วก็แบบคอไลน์ สี่สิบ นาทีนะคะ ทั้งสามแพ็กเกจนี้นะคะ ไม่ลดค่าครูนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามแพ็กเกจเลยนะคะ ก็เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์ก็สามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่า ชาววันอาทิตย์นะคะ ไมค์เปิดไพ่ให้แล้วสิบใบค่ะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ ใบที่สองนะคะ ได้เป็นไพ่ แปดดาบ และใบที่สามเป็นคิงถือไม้เท้านะคะ ชาววันอาทิตย์คะ คุณอาจจะคุยกับ ชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนูนะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ คือชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เอ่อ หรืออาจจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆนะคะ อาจจะเป็นอายุนะคะ ภาษา วัฒนธรรม ศาสนา แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็คือชาวมิถุน ตุล กุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาววันอาทิตย์ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะเนาะ เอ่อ เหมือนกับว่า มีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะบงการนะคะว่า อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบไหนแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ มีคนเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็ เหมือนกับ เหมือนกับพยายามบังคับ คือมันมันก็ไม่ใช่ขู่เข็นหรืออะไรทางนั้นนะคะ มันมันเหมือนกับ พยายามปรับ หรือว่าพยายามแบบเหมือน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 ขอความร่วมมืออะแต่เป็นแบบแกมแกมบังคับอะไรเงี้ยให้ทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสิมันจะดีนะทำแบบนี้สิมันจะ work นะอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็คนแล้วก็คนอีกคนนึงก็ ก็เหมือนกับไม่มีปากเสียงอะไร เหมือนกับจำเป็นที่จะต้องทำตามเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่า ถึงถึงแม้ว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์มันจะมันจะต้องทำตามเขาแต่มันแต่มัน ความรู้สึกมันก็อึดอัดอะค่ะเออแต่ว่า มันก็ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคบกันมานานแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อผูกพันกันมานานเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะถ้าหากว่า จะให้เลิกกันจะให้แบบว่าไม่ทำตามเขาก็จะกลัวเขาที่กลัวเขาจะโกรธกลัวเขาจะงอนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยนะคะ ให้เขาเอ่อเหมือนกับ เหมือนเหมือนกับให้เขาแบบบงการเหมือนกับให้เขาแบบ จูงชีวิตเราไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่หมายมองว่าตัวเขาไม่ได้ เหมือนกับตัวเขาก็อยากจะมีอนาคตที่ดีกับเราอะเออนะไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ ไว้ใจเขามากๆนะคะ ให้เขาเป็นเขาเรียกว่าให้เขาเป็นช้างเท้าหน้าอะไรเงี้ย ให้เขาเป็นผู้นำชีวิตอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือตัวเขาก็เหมือนกับอยากจะอยากจะให้ ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น อาจจะเป็นตัวเราหรือว่าตัวเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้มันสลับกันได้เช่นเดียวกันเนาะอืม เหมือนกับในความสัมพันธ์อยากจะให้มันดีขึ้นนะคะ ก็เลยก็เลยแบบอาจจะ เอ่อบงการมากไปหน่อย คือมันเหมือนกับเหมือนกับ ไม่ไม่ได้เชิงกับบงการหรือว่าสั่งอะไรมากมายนะคะ แต่เหมือนกับเป็นเป็น เป็นการขอร้องหรือว่าเป็นการขอความร่วมมือนะคะ แต่ว่ามันจะแกมแกมบังคับกันนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาววันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ใบที่สองค่ะเป็นไพ่เจ็ดดาบ และใบที่สามเป็นไพ่เดทค่ะ ชาววันอาทิตย์ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกและคณะพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ อืม ตัวชาววันอาทิตย์เองอะค่ะ อาจจะเริ่มนะคะที่จะ อยากจะไม่ทำตาม กฎระเบียบแล้ว นะคะ คือเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเราปล่อยให้เขาบังคับ เหมือนไม่ใช่บังคับหรอก เราปล่อยให้เขา เอ่อ บางเขาเรียกว่าอะไรเราปล่อยให้เขา จะบอกว่าประคับประคองมันก็ไม่ใช่ เราปล่อยให้เขา control ชีวิตเรามาตั้งนานแล้วแบบนี้ดีกว่า อืม เราเริ่มจะอยากที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว เริ่มมีความคิด ที่อยากจะปลดแอกตัวเองออกมานะคะ เนาะ อยากจะจบ กับ สิ่งที่อึดอัดนี้แล้ว บางคนมีโอกาสที่จะ เอ่อ ออกมาจากความสัมพันธ์นี้โดยที่ไม่พูดไม่จาอะไรเลยก็ได้นะคะ เป็นการค่อยๆนะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์ทีละนิดทีละนิด ค่อยๆทำใจ ค่อยๆแบบ เอ่อ เดินออกมา อย่างช้าๆนะคะ แล้วก็อย่างเงียบเชียบเลยทีเดียวนะคะ เหมือนกับชาววันอาทิตย์ต้องการที่จะจบความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดนี้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่ เราปล่อยให้เขา control ชีวิตเรามาตั้งนาน เราอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ เราอยากมีครอบครัวที่ ต่างคนต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่คอยบงการชีวิตกันและกันแบบนี้ อยากมีอิสระในการออกความคิดเห็น อยากมีอิสระในการทำอะไรก็ตามในในการตามใจตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์ คุณอาจจะไปรู้เห็นนะคะว่า คนของคุณนะคะ อ่า แอบทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า การที่เขาบังคับ control คุณ เพื่อที่จะให้คุณอยู่ในโอวาท อยู่ใน กรอบที่เขากำหนดให้ เป็นเพราะว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณ เขาไม่อยากให้คุณรับรู้ความจริงที่เขาปิดบังไว้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่ตัวคุณจะได้ไปรับรู้ รับทราบสิ่งที่เขาปิดบังอยู่ ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่ไม่มองว่าถามว่ามันจะจบเลยไหม ไม่มองว่ามัน มันยังไม่ใช่แบบจบแบบกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นแค่ การสังเกตการณ์นะคะ หรือว่าการแบบ อาจจะแบบว่ามัน มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่จบแบบ จบความรู้สึกแต่ว่าในสถานะนะคะ ก็ยังเป็นครอบครัวกันอยู่ บางคนแต่งงานกันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าจบสถานะความสัมพันธ์แบบเป็นคู่รักนะคะ อืม เนาะ แต่ยังคงเป็น ทำหน้าที่ของตัวเอง ยังเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอยู่ ยังเป็น ยังเขาเรียกว่ายังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์แบบคู่รักก็อาจจะต้องจบลงไปนะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็สำหรับใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนั่นเอง ไม่ต้องเอาไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญค่ะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่แปดไม้เท้า และใบที่สามค่ะ เป็นไพ่สองดาบนะคะ ชาววันอาทิตย์คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าสำหรับเอาคำความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตัวคุณจะ นิ่งมากยิ่งขึ้นกับปัญหาต่างๆที่ตัวคุณจะได้รับรู้รับทราบในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ตัวคุณจะมีสตินะคะ แล้วก็ พิจารณานะคะ ความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ถามว่าตัวคุณจะมีการพูดคุยสื่อสารกับคนรักไหม ใช่ค่ะ ตัวคุณจะมีการพูดคุยติดต่อ ปรับทัศนคติหรือว่าอาจจะเป็นการพูดคุยเพื่อที่จะยุตินะคะ ปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะ แต่ว่าหมายความว่าตัวคุณจะมีสติในการ พูดคุยมากยิ่งขึ้น บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณเลือกที่จะเก็บไว้ เลือกที่จะไม่พูดไปทั้งหมด คุณจะเลือกที่จะพูดในสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องพูดนะคะ เลือกที่จะ พูดในปัญหา ในปัญหาที่มันสามารถที่จะแก้ไขได้เท่านั้น ปัญหาที่มันไม่สามารถแก้ไขได้ ปัญหาที่มันไม่สามารถที่ จะ ปรับจูนหากันได้ ตัวคุณก็เลือกที่จะ ปล่อยทิ้งไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจนะคะ ที่จะ กลับนะคะ มาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องราวของรักสามเศร้า หรือว่าเรื่องราวที่คู่รักทำอะไรลับหลังนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันนั่นเองนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์เนาะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาววันอาทิตย์ค่ะ ไม่เปิดไพ่ให้แล้วหนึ่งใบสำหรับคำแนะนำนะคะ ได้เป็นไพ่ Hierophant ค่ะ The Hierophant นะคะ ไพ่พระสังฆราชเข้ามาบอกว่า ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ถ้าหากว่า สิ่งที่มัน จะเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว หรือว่าอาจจะกำลังเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบไหนก็ตามนะคะ หมายมองว่ามันเป็นมันเป็นบุญเป็นกรรมอะค่ะ มันเป็นบุญเป็นบาปที่ ที่มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่มันจะต้องแบบเปิดเผยออกมา มันถึงเวลาที่คุณจะต้อง ประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ มันอาจจะเป็น สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แต่หมายมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันย่อม มีเหตุแล้วก็มีผล ของมันเสมอนะคะ อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ตัวคุณก้าวไปข้างหน้าได้อีกขั้นหนึ่ง แต่ขอให้คุณมีสติในการ รับมือกับปัญหาเหล่านั้น ไม่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะเกิดขึ้นแล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม ขอให้คุณมีสติไว้นะคะ แล้วปัญหาเหล่านั้นตัวคุณจะค่อยๆคิดแก้ไขปัญหาได้เองนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ